มาเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาพามากินบะหมี่เกี๊ยวต้มยำจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินสองคนจ้าพี่น้อง กำลังปรุงเครื่องจ้ะ ร้านนี้แซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะบ่ได้เว้าเล่นจ้ะ เอาพริกเผาบ่ โตมักพริกเผาบ่
จ้าบอก
ไม่เอา คนนี้เว้าไทยคนนี้ ปรุงเครื่องกันเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึง วันนี้ข่อยมักไอ้ ถั่วเพิ่นคั่วเองเด้อจ้าเป็นก็สิเป็นสีดำๆเด้อจังน้อยเพิ่น เพิ่นคั่วมือต่อมือจ้าพี่น้อง โอ้ใส่หลายๆแซ่บหลาย แซ่บบ่ล่ะซิมเบิ่งกันนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
มากินกับหญิงหญิงคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้น้องมาลัยบ่มากินนำจ้าเพราะน้องมาลัยกลับบ้าน กลับห้องก่อนจ้าพี่น้อง จะแซ่บบ่จ้าพี่น้อง สี่สิบห้าบาทจ้าพี่น้อง มึงแน่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหลายเด้จ้าพี่น้องเต็มถ้วยอะเนี่ย สี่สิบห้าบาทจ้าพี่น้องมึงเนี่ย เอา คนกินเห็นเนี่ยตั้งมือเด้อจ้าพี่น้อง สายเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ กินกับยายแต้ม ต้มยำ